สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เออ ไปแล้วไอ้หลง
คนบ้าเห็ดออกเดินทาง
ไปอยู่บ้านตายายแล้ว ไปเลี้ยงควายสักพักนะ
ไม่ใช่ ไปช่วยปู่ขนฟืน ตอนเย็นนนเลี้ยงควายน่ะ ไปขายมะขามพี่น้องเฮ้ย มันจะได้จ้ะ
เดี๋ยวเขาจะซื้ออันนั้นด้วย เดี๋ยวเอาตัวอย่าง ไป มาลุ้นกันว่าจะได้เงิน จากการขายมะขามไหมวันนี้ เขาจะรับซื้อหรือเปล่าไม่รู้ เอาไปแบบสุ่มๆดูก่อน เออ ภาวนาขอให้เขารับซื้อ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องขนกลับ เราจะไปหาขายมะขามก่อนนะทุกท่าน ตอนแรกว่าจะขี่ซาเล้งไป ไหนๆก็จะออกไปทางโน้นแล้ว ก็เลยไปขายทีเดียวเลยทุกท่าน ไปเดินทาง
พี่ในตัวในดุดเถอะไหน
นั่งรอเงียบมานั่งไหน
อืม ฮัลโหลนี่นะ
อะไรบัวหาเจ้าตัวนี้อะไรอนุญาต
อืม อืม เริ่มมาเปื่อยแอร์เนาะกระเตาไม่เปรตนะ เอาซิ
คือแอร์แล้วง่วงเลยฮะ <laughs> เปิดแอร์ปุ๊บง่วงปั๊บ
อากาศมันเย็นไง ตาอ้วนเจ้าเลยไม่อยากเปิดแอร์ใช่ไหม
อืม
เจ้าก็จะหลับแล้วเหรอ เอาขับรถอันตรายนะดูก่อนเบรกดีโค้งเนี่ย เอ้าทำไมปากเป็นแบบนั้นนะ
ซ้อมฟันเหยิน
<laughs> ไม่ซ้อมแล้วมันเป็นเองเราไม่ได้ซ้อมสักหน่อย มันหุบไม่ได้นะฟันมันเหยินน่ะ โอ้ย ไม่ชอบตาในเลย เวลาขึ้นรถชอบง่วงตลอดเลย
ตอนนี้เคี้ยวดีขนาด
ชวนให้คนอื่นง่วงด้วย
เดี๋ยวแวะดูตัวเชื่อมเลยเนาะ ขากลับมาเนาะ
เผื่อเขาไปงานโซ่ เผื่อเขาไม่อยู่ ขนุน ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่าพี่น้องเอ้ย
นี่คือท่านบ้านยายพรเนี่ยแปลงสภาพจำไม่ได้แล้วว่าเราเคยสร้างให้
จอดโดยวัยรุ่นแต่งเลย เอาหน่อยแน่ เออ ที่นี่ฮะ หน่อยฮะ น้องอูซ่อมรถกี่ บ่เคยแล้วเนี่ยฮะ หรือก่อนเลยนะ เอานี่ดงหีเพิงอะ
เออเหรอ
เอาแม่มีมาเอิด เหม็นปุ้ย
ตอนนี้เรามาตามหา
พี่น้องเอ้ย มาขายมะขาม
หรือว่าไม่มีกำหนด ไม่มีจำกัด
มาโลด
มาโลด มาโลดบ่
ที่เยมิ 10 โล
คือกันหั่นน่ะ 10 โล 2
เออ
10 โล 2 โอเค ตรงกันแถมถุงเลย
ขอถุงนำมีอยู่ฮะ เออ อะไรอมถุง
เมื่อเช้านี้เราลืมเอามา
เจ้าจะเอาไปทำอะไรถุง
เอาก็ใส่มะขามแล้ว ค่อยจะแกะมะขามขายเนาะ
เอาจะแกะเองบ่
อ้าว ช่างถั่วเนาะ มีก็แกะนะ
เอาสองบ่
เออ ไหนหูวังทรงแล้วบัดนี้
ทีนี้เลย
โล
สอง
ได้จักบาทมาลุ้นกัน
สอง
นี่เด็กเขาก็ยังแกะ อ๋อ ยายมิ ไม่ซื้อเขาเจ้านี่ฮะ หรือไม่เก็บเอง
เขาเจ้าเอามาขาย
ฮะ
408 บาท โอ้ย 8 บาทเอา
เขาเจ้าเอามาขาย
เอาเลยเนาะ ยอดออมสินเนาะเจ้าก็
เขาเจ้าเอามาขายแบบเม็ด แบบเม็ดโลละ
แบบเม็ดโลละ 10
ฮะ เฮาก็มาแกะเอาเองเนาะมิเนาะ
เอง
แบบขายยกอันใส่เม็ด มีเม็ดนำหน้าก็สิโลละ 10 คันแบบบ่แกะบ่หยังเลยเด้
โลละ 5
โลละ 5
โลละ 5 แบบเป็นมะขาม
อ๋อ ทั้งเปลือกอีหยังหั่นบ่
อันนั้นหั่นนะ
อ๋อ โลละ 5 บาท ถ้าแบบไม่แกะไม่อะไรเลย เอามาเป็นหน่วยเลยนะ
หน่วยเลย เป็นกระสอบ มาสั่งเป็นกระสอบ
โอ้ เลย นี่มะขามส้มเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหวาน
นี่เด้ เพิ่นก็แกะ เพิ่นก็ซื้อเขา 10 บาทเนาะ เพิ่นก็แกะเอาเนาะ
ส่วนใหญ่เขาก็สิไปเฮ็ดพวกอัน
ได้เงินไปเที่ยวงานโซเลยพี่น้องเอ้ย
พวกอันซอสพวกหยังแบบนี้ละ
หนูก็สั่งมาก่อน หนูว่าสิ
408 บาท
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหนูได้หนูมาขายอีก <laughs> ได้เงินนี่เที่ยวงานโซแล้วนี่ เห็นว่านี่ นี่ไงตาอ้วนได้เงินแล้ว เราไปเที่ยวงานโซ่
ไป ได้เงินไปเที่ยวงานโซ่แล้ว ไปกันเด้อ
ก็สวัสดีค่ะ